Asia Powerball แจกใหญ่ หวยรายวัน หวยไทยลุ้นล้านได้ทุกงวด ปรับรูปแบบโฉมใหม่แทงง่ายใช้งานคล่อง แทงได้เราจ่ายสูงสุดบาทละ เก้าร้อย พิเศษขั้นสุดแทงหวย สาม ตัวต่อ หนึ่งบิลรวม หนึ่งร้อย บาท แทงหวย สอง ตัวและเลขวิ่ง หนึ่ง บิลรวม สองร้อย บาท รับฟรีตั๋วลุ้นแจ็คพอตมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นรวย สอง ต่อกับรางวัลมินิแจ็คพอตอีกมากมาย
และหมายเลข Powerball สำหรับคืนนี้ ห้า
ซื้อหวยกับ Asia Powerball แทงง่ายจ่ายเต็มไม่มีอั้น
ค่ารางวัลแจ็คพอตในคืนนี้คือ เริ่มจับรางวัลกันเลย และลูกแรกคือ
เก้า
ลูกที่สอง
หก
ลูกที่สาม
หนึ่ง
ลูกที่สี่
ห้า
ลูกที่ห้า
หนึ่ง
ลูกที่หก
หนึ่ง
และหมายเลข Powerball สำหรับคืนนี้คือ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ หมายเลข Powerball ได้แก่
สาม
อยากรู้ว่าคุณชนะรางวัลหรือเปล่า สามารถดูผลรางวัลได้ที่แอป Asia Powerball และทางเว็บไซต์ของเรา